สวัสดีครับ
เดี๋ยว
โอ้โหพกโทรศัพท์ด้วยเหรอ
เปล่าอันนี้เป็นโทรศัพท์พี่
โทรศัพท์ใครพี่ครีม
ใช่เขาฝากหนูไว้
อืม อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ร้านหน้า
ราดหน้าอะไรครับ
ร้านหน้าเส้นหมี่
เส้นหมี่ราดหน้าหมู
ใช่
พูดดิ หมี่ราดหน้าหมู
มีราดหน้าหมู
สำเนียงไม่ได้นะครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ต้องมีราดหน้าหมู ดูดิ
หมี่ราดหน้าหมู
เกือบได้แล้วโอเค
หมู อ้าว
เกือบได้ยังไม่ได้
อ๋อ
นี่ฮะ เส้นหมี่ราดหน้าหมูนะครับ เอ๊ ลองชิมดิเป็นไงบ้าง นี่เรากินเราเรากินอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่วัด วัดวัด
วัดหัวครูวัดหัวครู นี่
อืม
เอา เอง
เยี่ยมยอด
ลูกเขามาให้
นี่อร่อยเลยนะครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
โอ้ยปลาบาน
อ่ะกินเลยกินเลย
ที่ไม่ได้ซื้ออาหารให้ปลากิน
นี่
โอ้ที่นั่งสวยจริง
สบายครับริมคลอง วัดหัวคู ลาดกระบังห้าสิบสี่ เชิญมาไหว้สักการะบูชานะครับ ก็จะมีราดหน้าเลี้ยงนะฮะ วันอาทิตย์ใช่ไหมน้อง โอเค
อืมแกงส้มด้วย
แกงส้มด้วยมีข้าวด้วยนะฮะ
แกงส้มอร่อย
เราเป็นลูกศิษย์วัดไปอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ อ๋อ อืมอร่อย อืม
ไอ้ก็สวยจริงๆเองก็ถ่ายไปดิเออแล้วก็มีคนพูดมีคนมานั่งที่วัด
เราต้องทำดีหน่อย วัดเพราะเรากินเขาไปแล้ว
ทำได้ไง เสียเลย
ฝาดให้สะอาด ใบบงใบไม้แล้วก็เอาใส่ให้ใต้ต้นนะครับ เป็นปุ๋ย โอเค เดี๋ยวต้องมุดต่อ
นะ
พอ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 
ที่นั่งเล่นเขานั่งนี่
แอบถ่ายแอบถ่าย ถ่ายเด็กกำลังฝาด ลานวัดอยู่ พร้อม ไป <laughs>